สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเรื่องเล่าแปลกหน้า ก่อนที่จะเข้าสู่ห้วงของความหลอน ผมขอคนละ1ไลค์และ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะพัฒนาผลงานดีๆออกมาให้ผู้ฟังได้รับฟังกัน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากรายการเรื่องเล่าแปลกหน้ากันด้วยนะครับ เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นจากการที่มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาเล่าประสบการณ์สุดหลอนผ่านทางรายการวิทยุ EFM 104.5 อังคารเช็คดวง ซึ่งออกอากาศสดเมื่อ 19 กรกฎาคม 2560 ที่ผ่านมา เรื่องแปลกๆที่คุณพลอยเจ้าของสายเจอมากับบ้านโครงการหนึ่งในจังหวัดโคราชที่มีคนตายแทบทุกวันจนหมู่บ้านร้างไม่เว้นแม้กระทั่งสัตว์จรจัดที่ไปหากินในพื้นที่หมู่บ้านล้วนมีอันเป็นไปกันทั้งสิ้นส่วนคนที่ยังอยู่หากไม่ประสบปัญหาทางการเงินก็มักจะมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกันภายในครอบครัวโดยหลายคนเชื่อกันว่าเป็นอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุเรื่องราวของหมู่บ้านผีสิงในจังหวัดนครราชสีมามีอยู่ว่ามีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้เสมอจนอยู่ไม่ได้เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อคุณพลอยและครอบครัวตั้งใจจะย้ายจากบ้านเดิมมาอยู่บ้านหลังใหม่ที่เพิ่งซื้อด้วยราคากว่า 4 ล้านบาทเป็นบ้านโครงการหรูสไตล์อังกฤษในวันแรกก่อนจะย้ายเข้านั้นบังเอิญญาติถอยรถไปโดนหมาตัวหนึ่งบาดเจ็บคุณพลอยเลยเอาน้องเขามาเลี้ยงที่บ้านใหม่ด้วยซึ่งปกติคุณพลอยก็เลี้ยงอยู่แล้วหลายตัวหลังจากวันนั้นเมื่อย้ายเข้ามาอยู่คุณพลอยเล่าว่าบรรยากาศมันแปลกไปมันเหมือนมีมวลความเศร้าทั้งที่หมู่บ้านหรูและสวยมากตอนย้ายเข้ามาวันแรกสามีที่เป็นทหารก็มีคำสั่งถูกย้ายให้เข้ากทม.กระทันหันทำให้ครอบครัวไม่ได้อยู่กันพร้อมหน้าอย่างที่ตั้งใจ ผ่านมา1 เดือน จู่ๆสุนัขที่คุณพลอยเลี้ยงไว้จากทั้งหมด 11 ตัวก็ได้เริ่มตายเป็นตัวแรกหลังจากเข้าโรงพยาบาลได้2 อาทิตย์ หลังจากนั้นสุนัขก็เริ่มทยอยล้มหายตายจากไปเรื่อยๆอีกรวมแล้ว7ตัวติดต่อกันภายในเวลาแค่2 เดือนเท่านั้นเองรวมทั้งตัวที่เคยเก็บมาก่อนจะเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยอย่างไม่มีสาเหตุคุณพลอยเล่าว่ามันนอนตายไปซะเฉยๆจนคุณพลอยร้องไห้ไม่ทันเป็นจุดเริ่มต้นของความอาถรรพ์ของหมู่บ้านแห่งนี้ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าผีๆหลังจากนั้นไม่ใช่แค่สุนัขคนสวนในหมู่บ้านที่คุณพลอยจ้างพิเศษมาทำงานสวนจู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุรถประสานงาเสียชีวิตไปถึง3คนซึ่งหลังจากตอนนั้นคุณพลอยเล่าว่าลูกของเธอทักว่ามีคนแอบดูเราอยู่ในบ้านมีคนแอบคุยข้างๆหูซึ่งลูกคุณพลอยอยู่ม.1 แล้วไม่ใช่เด็กประสีประสาที่จะไม่รู้เรื่องแม้แต่เพื่อนเองก็ไม่กล้ามาบ้านแล้วเพราะในบ้านจะมี3ห้องนอน3ห้องน้ำวันหนึ่งซึ่งเพื่อนนั่งอยู่ในห้องหนึ่งหน้าตู้เสื้อผ้าที่มีกระจกบานใหญ่จู่ๆเธอก็บอกกับคุณพลอยว่าเฮ้ยต่อไปนี้ไม่มาบ้านเธอแล้วนะจนคุณพลอยตกใจและสงสัยว่าทำไมเพื่อนบอกว่าก็ตอนหวีผมอยู่ดีๆมีผู้หญิงแม่งมาหวีผมอยู่ข้างหลัง ตัวสามีคุณพลอยเองไม่เคยบอกเลยว่าทุกครั้งที่มาบ้านจะเจอเหมือนกันจนวันที่คุณพลอยและลูกตัดสินใจย้ายออกเขามาขอโทษที่ไม่เคยบอกเราเลยแล้วให้อยู่กับลูกกันแค่2คนว่าเขาเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ที่ชิงช้าหน้าบ้านเป็นเหตุให้ทุกครั้งที่สามีมาบ้านจะไม่ชอบอยู่ติดบ้านจนคุณพลอยเคยสงสัยว่าแอบมีบ้านเล็กบ้านน้อยหรือเปล่า แม้แต่บ้านอื่นในหมู่บ้านนี้ก็ประสบเคราะห์กรรมไม่ต่างกันมีเคสหนึ่งเป็นนักเรียนนอกกำเงินมาเป็น10 ล้านและตั้งใจมาเป็นครูพิเศษเงินเดือนสูงเลยแต่หลังจากอยู่ไปเพียง 4-5 เดือนก็ตกงานเพราะอยู่ๆก็ประสบอุบัติเหตุขาพิการใช้การไม่ได้จึงไปทำงานไม่ได้หมู่บ้านอาถรรพ์เริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆเมื่อคุณพลอยเล่าต่อว่าเพื่อนตนเองนั้นอยู่หมู่บ้านเดียวกันบ้านเลขที่ 44/42 ก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วไฟคลอกทั้งทางที่คนในรถยังได้สติและเนื่องจากเป็นรถเติมแก๊สพอเกิดเพลิงไหม้ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยแม้ว่าเพื่อนเธอจะพยายามร้องขอความช่วยเหลือจากในซากรถและต่อมาคนสวนของบ้านนั้นก็เล่าให้ฟังว่าเห็นเพื่อนเธอยืนรดน้ำต้นไม้ที่บ้านหลังจากที่ตายไปแล้วคนในหมู่บ้านนี้ดูเหมือนถ้าไม่ล้มละลายก็มีอันเป็นไปจนดูเหมือนคนในหมู่บ้านนี้มีอาชีพจำเป็นอย่างหนึ่งคือไปงานศพเป็นกิจวัตรคุณพลอยก็ยืนยันว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆจนผ่านมากว่า2ปีในช่วงปี58จึงมีรายที่4เกิดขึ้นคนสวนคนสุดท้ายนั้นเกิดรถชนกับกระบะคาที่สมองเปิดจนคุณพลอยคิดว่าถึงเวลาต้องตัดใจทิ้งบ้านราคากว่า4ล้านบาทและย้ายออกไปอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่มีอยู่วันหนึ่งในช่วงปี58นั่นเองเนื่องจากครัวที่บ้านเป็นครัวแบบตะวันตกซึ่งจะยกพื้น1สเต็ปขณะเดินผ่านจู่ๆก็ได้ยินเสียงกระซิบ483ผีบอกเลขให้ตรงๆ3ตัวเลยแต่ทว่าทุกครั้งที่ถูกหวยจะต้องมีหนึ่งชีวิตที่ถูกสังเวยคุณพลอยบอกว่าไปดูดวงดูหมอมาหลายที่ก็ถูกทักว่าที่บ้านมีผีมีปอบนะไม่ดีนะมีผีจะมาเอาชีวิตอะไรแบบนี้ตอนแรกตนเองยังไม่มั่นใจจนกระทั่งคุณพลอยแน่ใจว่าเราโดนแน่แล้วก็ตอนได้พบกับหญิงท้องเดินทะลุกำแพงเข้ามาในบ้านมีแต่ตัวหัวไม่มี คุณพลอยเคยนิมนต์พระ9รูปเคยเชิญสินแส มาเขียนฮู้ตรงราวบันได เพราะที่ราวบันได มีของเหลวสีแดงชวนสยองไหลออกมาหยดหยดลงมาสินแสเลยมาเขียนให้ตรงบริเวณหัวของราวบันไดซึ่งเราก็ไม่รู้ที่มาที่ไป เข้าใจว่าเป็นแค่ของประดับเพื่อความสวยงามแต่ก็มีบางคนบอกว่าเคยมีคนแขวนคอที่กำแพงตรงนั้นมาก่อนรู้สึกกลัวจนแทบอยู่ไม่ได้แล้วคุณพลอยบอกว่าตนไม่ได้กลัวเรื่องเล่าผีๆนะแต่กลัวกับเรื่องประหลาดๆที่เกิดขึ้นจนนำสินแสมาแปะยันหมอดูมาช่วยทุกวิธีแล้วแต่ก็ไม่จบเรื่องคุณพลอยเหนื่อยกับเรื่องราวที่ประสบพบเจอจนวันหนึ่งก็ลองดีด้วยความโมโห ทั้งที่ตนเป็นเจ้าของบ้าน คนอื่นหรือสิ่งอื่นจะมามีปากมีเสียงจะมายิ่งใหญ่กว่าเราไม่ได้ก็ได้จุดธูปแล้วท้าบอกว่าถ้าแน่จริงมึงออกมาหากูเลย หลังจากนั้นก็มาจริงๆแต่ไม่ได้มาเป็นตัวมาเพียงลมแผ่วเบาและเสียงกระซิบข้างๆหูว่า จำไว้กูชื่อจันทำเอาวันนั้นตนต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลเลยคุณพลอยเล่าว่าอีกเรื่องเล่าผีที่ประหลาดก็คือเวลาตนอยู่บ้านต้องมีความรู้สึกว่าอยากจะแต่งหน้าจำเป็นต้องแต่งหน้าอยู่ตลอดโดยเฉพาะวันไหนที่ใช้ลิปสีแดงจะมีความรู้สึกสั่นร้อนจนไปถามปรึกษาเพื่อนบ้านว่าตนจะโดนผีเข้าหรือเปล่าแม้กระทั่งวันที่เข้าโรงพยาบาลล้างหน้าหน้าสดแล้วยังเอ่ยถามแม่ตนว่าแม่มีอายไลเนอร์เขียนตาไหม เคสหนึ่งที่ได้ฟังจากรปภ.เรื่องของเพื่อนร่วมหมู่บ้านกระโดดระเบียงลงมาเพราะน้อยใจสามีหวังปลิดชีพแต่ไปตายที่โรงพยาบาลซึ่งบ้านที่เกิดเหตุก็อยู่ไม่ไกลจากคุณพลอยห่างไปไม่กี่หลังก็เท่านั้น นอกจากนี้บ้านหลังเลขที่ 444/27 ก็เคยมาถามว่าเคยเจอไหมเป็นผู้หญิงมาลากเตียงเลื่อนเตียงในห้องคุณพลอยเล่าว่าตนเจอเป็นผู้หญิงท้องเพื่อนบ้านบอกตนไม่แน่ใจเพราะเห็นจากด้านหลังคืนหนึ่งอยู่กับลูก2คนได้ยินเสียงกดกริ่งออกไปก็เจอผู้หญิงเปียกโชกไปทั้งตัวยืนอยู่ในรั้วบ้าน แวบแรกคิดว่าคงเป็นใครที่ตกน้ำแถวนี้แล้วมาขอความช่วยเหลือหรือเปล่าแต่เธอผู้นั้นเข้ามาในบ้านได้อย่างไรกำแพงสูงถึง5 เมตรและรั้วก็ล็อกแน่นหนาต้องใช้บันไดปีนพาดเข้ามาเลยนะ คุณพลอยก็ถามว่าใครแต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับมาคุณพลอยสรุปให้ฟังว่าตั้งแต่อยู่มาเกือบ2 ปีได้เห็นคนตายไปแล้ว3ที่เป็นเจ้าของบ้านกับคนสวนอีก4นี่คือตัวเลขแน่นอนเท่าที่คุณพลอยทราบนอกจากนี้ยังไม่นับรวมอุบัติเหตุอื่นๆอีกด้วยแต่ที่เห็นชัดๆที่สุดคือล้มละลายซึ่งเกิดขึ้นบ่อยมากข้างบ้านหลังหนึ่งจากที่เคยมีเงินกว่า11 ล้านหมดได้ภายใน6 เดือนจนต้องหนีหัวซุกหัวซุนหลังจากข่าวคราวเรื่องเล่าผีผู้หญิงท้องเรื่องก็ผ่านไปจนสามีคุณพลอยก็กลับมาแล้วแต่เจอหนักกว่าเดิมในคืนหนึ่งสัก3 ทุ่มหมาหอนกันทั่วเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง ลมก็พัดแรงขณะที่สามีจอดรถหลังจากที่พวกเราไปข้างนอกกันมาสามีเอ่ยขึ้นมาว่า คุณใครอยู่ข้างหลังเราอะ พอคุณพลอยหันไปดูก็พบใครบางคนหน้าตึงๆไล่ขนที่ใบหน้าตั้งชูชันในดวงตามีในตาที่ประหลาดเป็นสีขาวดวงเล็กๆสามีดูตื่นกลัวแต่ยังรู้สึกตัวและเขย่าตัวคุณพลอยพร้อมบอกว่าคุณข้างหลังเรามันจะเข้าสิงเรา คุณพลอยก็รีบวิ่งเข้าบ้านไปอุ้มพระเป็นพระแก้วมรกตลงมาด้วยความตกใจคุณพลอยก็สวดมนต์เท่าที่นึกออกวนๆไปแล้วบอกว่าพระแก้วช่วยลูกด้วยสัก3 นาทีลมก็สงบจนสามีตะโกนให้เข้าบ้านพอได้จังหวะก็รีบพากันวิ่งเข้าบ้านไปเลยนั่นเป็นครั้งแรกที่คุณพลอยรู้ว่าคนผีเข้ามันเป็นยังไง จากนั้นคุณพลอยก็เล่าว่าได้ยินเสียงคนทุบกระจกเพราะเป็นบ้านสไตล์อังกฤษที่มีกระจกเยอะแต่มันแปลกตรงที่มันจะเป็นไปได้ยังไงที่จะมีคนไปเคาะกระจกถึงบนห้องนอนชั้น2จนสั่นสะเทือนดังทั่วบ้านจุดสิ้นสุดความอดทนเมื่อเธอตัดสินใจหนีจากบ้านผีที่ใช้เงินทั้งชีวิตซื้อจนรุ่งเช้าคนแรกที่คุณพลอยโทรหาคือลูกสาวของรปภ.เก่าซึ่งเป็นแม่บ้านว่าให้ช่วยขนของเพราะอยู่ไม่ได้แล้วซึ่งหลายคนที่ได้ฟังเรื่องเล่าผีจากคุณพลอยในค่ำคืนนั้นคงจะคิดเช่นเดียวกันกับเธอ วันที่ย้ายออกจู่ๆลูกก็ทักขึ้นมาว่าแม่ครับเพื่อนแม่มาหาอยู่ข้างหลังคุณพลอยก็บอกว่าอ๋อลูกครับคันนี้เราไปกัน2 คนส่วนน้าชนเขามากับรถกระบะเขาไปคันข้างหลังคุณพลอยเข้าใจไปเองว่าลูกคงหมายถึงคนขนของแม่บ้านที่จ้างมาช่วยแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เธอจึงบอกกับมันว่าจะตามก็ตามมาแต่ถ้าวันไหนไปบิ๊กซีกูจะเอามึงไปปล่อยทิ้งไว้ที่นั่นหลังจากนั้นลูกของคุณพลอยก็ไม่ได้ทักถึงอีกเลยจนหลังย้ายออกมาจากหมู่บ้านนั้นแล้วได้กลับไปถามรปภ.คนเก่าแก่จึงได้ความว่า ตรงเนี้ยเดิมในอดีตเป็นที่ทิ้งศพมีไดฮ้อยในสมัยก่อนเอาศพมาทิ้งเพราะเมื่อก่อนตรงนี้เป็นป่าทางผ่านไปสู่ตัวเมืองมีการดักปล้นดักแทงกันเยอะนอกจากนี้ก็มีผู้หญิงถูกสามีทิ้งมาผูกคอดับแถวแถวหมู่บ้านถึงแม้จะไม่ทราบว่าจริงไหมแต่คุณพลอยก็เก็บไปคิดถ้าจะถามถึงความเกี่ยวพันของเลขที่บ้านว่าเป็นเลขอัปมงคลหรือเปล่าทางคนดูเลขมงคลนั้นก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวเลขที่บ้านถือว่าดีเลยทีเดียวแต่เชื่อว่าในเลข 444 ดูมีอะไรบางอย่างที่พยายามจะสื่อสารอยู่แต่ไม่มีคนเข้าใจหากถามถึงเรื่องของเพื่อนบ้านว่าเคยได้คุยไหมว่าเจออะไรมาคุณพลอยตอบว่ายังไม่ทันได้มีโอกาสคุยเพราะบ้านร้างก่อนสำหรับข้างบ้านสองหลังเป็นเพราะล้มละลายภายในเวลาแค่6 เดือนหลังจากที่เข้ามาอยู่เท่านั้นส่วนบ้านตรงกันข้ามก็ถูกฟ้องร้องเพื่อยึดบ้านในซอยขณะนั้นเหลือบ้านตนอยู่หลังเดียวในซอยตันภายในหมู่บ้านแต่ละซอยจะเหลือบ้านเพียงแค่ 1-2 หลังเท่านั้นบ้านใกล้เรือนเคียงเป็นบ้านร้างส่วนมากจะล้มละลายตกอับจนไม่สามารถผ่อนต่อได้หมู่บ้านมี59หลังแต่มีเหลือคนอยู่เพียงแค่20หลังคุณพลอยเล่าถึงสาเหตุที่ซื้อบ้านโครงการนี้ว่าตนเองเป็นคนมีเซนส์เรื่องพวกนี้บ้างอยู่แล้วก่อนหน้านี้เคยฝันเห็นเจ้าที่มาในรูปแบบนางลำมาหาลำอยู่หน้าบ้านมากันเยอะมากจนตนเองตีความและเข้าใจไปเองว่ามันคงดีแล้วล่ะที่ได้มาอยู่ตั้งแต่วันแรกติดใจก็เพียงที่เพลงของนางรำเป็นเพลงเหมือนเพลงมอญร้องไห้เหมือนเพลงงานศพ มาย้อนนึกดูนั่นคงเป็นลางบอกเหตุมากกว่าคุณพลอยยังคงเล่าย้อนถึงเหตุการณ์ต่างๆว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่บ้านหลังนั้นก็ป่วยบ่อยเก็บเงินก็ไม่ได้ตามที่หวังไว้เรียกว่ามีอุปสรรคตลอดถามถึงสาเหตุว่าพวกเพื่อนบ้านที่ล้มละลายเป็นเพราะติดอบายมุขหรือเปล่าคุณพลอยก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้เพราะเท่าที่รู้คนสวนจากตอนแรกก็ดูดีๆแต่พอผ่านไปล้วนแล้วแต่ติดแอลกอฮอล์และการพนันส่วนเพื่อนบ้านถ้าไม่เสียบ่อนก็เจ๊งจากการประกอบธุรกิจกันและนี่คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณเรื่องเล่าหลอนๆจากคุณพลอยด้วยนะครับ หากคุณยังไม่เคยได้รู้จักกับความกลัว ลองมาตั้งใจฟังเรื่องเล่าจากคนแปลกหน้าคนนี้ดูนะครับ รับรองได้เลย ว่าต่อไปคุณจะมีแต่เรื่องราวที่แค่คิดก็ขนลุกในช่วงเวลาที่คุณต้องเดินไปเข้าห้องน้ำ มืดๆตอนกลางค่ำกลางคืนคนเดียวจะไม่เป็นแค่การเดินไปทำธุระแบบปกติอีกต่อไป ระวังหลังของคุณไว้ให้ดีๆ เรื่องเล่า แปลกหน้า